ต้องบอกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญแรกๆที่มีพระรูปรัชกาลที่ 4 อยู่บนเหรียญนะฮะพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ารัชกาลที่ 4 เนี่ยท่านอัจฉริยะทางด้านการคำนวณจนท่านสามารถที่จะไปคำนวณนะสุริยุปราคาเต็มดวงที่ว่ากอประจวบคีรีขันธ์เหรียญพวกนี้มันก็จะเป็นแค่ก้อนโลหะสักอย่างอะไรกันไม่รู้หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าเป็นไงเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเรารู้เรื่องราวของเหรียญเหล่านี้รู้ถึงประวัติของพระองค์ท่านเหล่านี้จะทำให้เราจะชื่นชมกับผลงานนี้มากขึ้นนะแล้วก็เราสามารถจะอินกับศิลปะแขนงหนึ่งของโลกลักษณะเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราชื่นชอบชื่นชมกับสิ่งสะสมของเราที่มีอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันคนที่สะสมต่างๆเนี่ย ของเหรียญของธนบัตรของสารพัดทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีความรู้ถ้าเรารู้เบื้องหลัง มันจะสนุกมากจริงๆนะ เหรียญ นราธิปนะครับเราจะใช้ชื่อกันว่าเหรียญนราธิปแต่ว่าด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะเป็นพระรูปรัชกาลที่ 4 นะฮะ ส่วนด้านหลังจะเป็นข้อความบอกงานนะฮะเหรียญเนี่ยทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานพระชนมายุครบ 60 พรรษานะเท่ากับ 5 รอบของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ครับพงเป็นต้นราชกุลวรวรรณนะฮะเหรียญนี่มี 2 ขนาดนะฮะขนาดใหญ่ประมาณ 7.2 เซนนะฮะส่วนขนาดเล็กเนี่ยเป็นเหรียญกลมนะฮะเหรียญกลมเหมือนกันลวดลายเหมือนกันทั้งหมดแต่ขนาดเล็กเนี่ยประมาณ 2.7 เซนนะฮะทำด้วยทองแดงนะฮะที่ระลึกในงานใจยิตนะฮะก็คือ 60 พรรษาของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2404 นะฮะแล้วก็มาครบ 60 พรรษาเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2464 ซึ่งจัดงานใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ในปีนั้นได้รับสถาปนาจากกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์เป็นพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะฮะตอนเมื่อทรงพระเยาว์เนี่ยทรงศึกษาไวยากรณ์ไทย กับในโรงเรียนของในพระบรมมหาราชวังนะฮะชื่อ กับพระปริยธรรมธาดาเปี่ยมนะครับแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษกับมิสเตอร์ยอชปีเตอร์สันนะฮะพวกนี้ต้องบอกว่าได้คำร่ำลือว่ามีไหวพริบไหวพรานดีนะฮะแล้วก็ทางด้านอักษรศาสตร์คณิตศาสตร์และก็โบราณคดีท่านต้องบอกว่าท่านเป็นผู้ที่เรียนเก่งนะฮะแล้วก็เมื่อเรียนจบแล้วก็รับราชการนะฮะ สนองพระเดชพระคุณ ในกรมคลังนะในกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะฮะซึ่งมีผลงานในยุคนั้นเนี่ยก็คือเสนอรัชกาลที่ 5 ว่า ประเทศไทยนะมันใช้แต่เหรียญกษาปณ์ยังไม่มีใช้ธนบัตรในขณะที่ต่างประเทศทั้งหลายเขาก็มีธนบัตรใช้กันนะฮะแล้วก็เราไม่มีธนบัตรใช้อาจจะมีสมัยรัชกาลที่ 4 อาจจะทำหมายขึ้นมาเป็นชั่วคราวสั้นๆแล้วก็คนอาจจะก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับยุคนั้นจะมีธนาคารต่างประเทศที่เข้ามาเปิดสาขาในประเทศไทยนะฮะยกตัวอย่าง Standard Chartered นะฮะแล้วก็ฮ่องกง and Shanghai Banking Corporation นะฮะแล้วก็ธนาคารอินโดจีนทั้ง3ธนาคารต่างชาติเนี่ยที่มาตั้งอยู่เมืองไทยเนี่ย ก็ ทำธนบัตรขึ้นนะฮะเป็น banknote นะแล้วก็ เอามาใช้ในด้านการธุรกิจการจ่ายค่าสินค้าต่างๆซึ่งทำให้เป็นตัวหล่อลื่นเศรษฐกิจให้มันคล่องตัวมากขึ้นแทนที่จะเอาแต่เหรียญซึ่งสมมติว่า1,000 บาทนี่คนหนักเป็นกิโลกิโลแล้วนะฮะยิ่งถ้าเป็นหมื่นเป็นแสนบาทนี่ ต้องใช้รถลากนะครับแต่ขณะที่ ธนบัตรเนี่ยทำด้วยกระดาษมันเบานะเงินแสนบาทในยุคนั้นเนี่ยใช้กระดาษหนักไม่กี่หนักเท่าไหร่แล้วก็คนสามารถ หิ้วไปไหนมาไหนได้นะเป็นความสะดวกในการที่มนุษย์คิดธนบัตรขึ้นมาใช้นะฮะแทน เหรียญกษาปณ์นะฮะรัชกาลที่5ก็ได้รับข้อเสนอจากตอนนั้นเป็นกรมหมื่นนะฮะกรมหมื่นนราธิปก็โปรดให้สั่งพิมพ์ธนบัตรนะฮะซึ่งใช้เรียกว่าเงินกระดาษหลวงจะไม่ใช่คำว่าธนบัตรนะฮะเงินกระดาษหลวงก็คือธนบัตรเองล่ะ พิมพ์จากเยอรมันครับบริษัทคีสเก้เดฟเรนเมืองไลป์ซิกเยอรมนีนะฮะตอนนั้นยังไม่มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ยังอยู่ในประเทศเดียวกันนะฮะเป็นทั้งหมดหลายชิ้นในราคานะฮะ มีบาทหนึ่ง5 บาท10 บาท20 บาท40 บาท80 บาท100 บาทนะฮะแล้วก็อย่างสูงสุดก็คือ800 บาทนะฮะยังมีรูปอยู่นี่นะฮะ อันนี้คือเงินกระดาษหลวงซึ่งพิมพ์มานี่อันนี้ขนาด800 บาทนะฮะ400 บาท180นะฮะ40 10 5 บาท1 บาทก็เป็น8ชนิดราคานะฮะซึ่งมีพระราชบัญญัติประกาศใช้เมื่อปีรศ112นะฮะ คงนึกออกว่าปีนั้นมีวิกฤตการณ์รศ112นะฮะซึ่งฝรั่งเศสครับเอาเรือรบมาบุกบ้านเรานะฮะแล้วเราก็ต้องยอมเสียค่าบริการสงครามเลยนะฮะเสียหายไปเยอะนะฮะบังเอิญนะธนบัตรชุดเนี้ยพิมพ์ในเยอรมันนะฮะแล้วก็บังเอิญเหตุที่2ก็คือเกิดรศเหตุการณ์รศ112นะ ธนบัตรนี้ตอนหลังก็เลยยกเลิกไปไม่ได้ออกใช้นะฮะซึ่งภายหลังนะได้ยินว่าเขาทำลายทิ้งไปเยอะฮะเก็บเป็นตัวอย่างไว้นิดหน่อยนะ สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์เรียนรู้นะครับยังเหลือนิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นผลงานแรกๆของกรมหมื่นนราธิปซึ่งตอนนั้นยังทรงดำรงพระยศเป็นกรมหมื่นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็มีผลงานทางด้านการประพันธ์การนิพนธ์หนังสือต่างๆมากมายนะฮะจะยกตัวอย่างให้เช่นหนังสือพระลอนะฮะสาวเครือฟ้าไกรทองอาหรับราตรี พงศาวดารไทยใหญ่นะฮะอันนี้พระองค์ท่านเป็นผู้ประพันธ์นะฮะพงศาวดารไทยใหญ่นะครับแล้วก็ พงศาวดารพม่าคงฤทธิ์มหามกุฏคุณานุสรณ์รูปใบญาติฮะโดยโอมาคายามรูปใบญาตินี่เป็นคัมภีร์ของอาหรับนะฮะซึ่งอาจจะมาก่อนที่จะมีศาสนาอิสลาม คัมภีร์รูปใบญาติเนี่ยจะ บรรยายความสุขในการยกตัวอย่างว่าการดื่มไวน์นะในประเทศอิหร่านเนี่ยเมื่อก่อนสมัยโบราณเนี่ยก็ปลูกองุ่นนะพันธุ์ชิราสเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นเหล้าองุ่นแล้วก็โอมาคายามบรรยายถึงว่าความสุขในการเสพ น้ำองุ่นนะฮะน้ำไวน์ แดงเนี่ยฮะ ซึ่งเป็นคำแปลที่พระองค์ท่านได้แปลเป็นภาษาไทยนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังทรงประพันธ์โคลงฉันท์กราบกลอนในงานบรมราชาภิเษกรัชกาลที่7นะฮะ ซึ่งประพันธ์โดยพระองค์ท่านนะฮะ กรมพระฤทธิ์ทรงประพันธ์ทูลเกล้าถวายปี 2472 อันนี้พิมพ์ปี 72นะฮะแต่ว่างานบรมราชาภิเษกเนี่ยปี 2468นะฮะ นี่เป็นข้อความที่พระองค์ประพันธ์เอาไว้ตั้งแต่รายละเอียดของทหารชาววังพระอิสริยศขบวนแห่อะไรต่างๆนะฮะซึ่งแต่งเป็นโครง45เป็นโครงกลอนต่างๆนะ เล่มใหญ่เลยนะอันนี้เป็นผลงานสำคัญของท่านอยู่ฉบับหนึ่งนะและอีกอย่างนึงก็คือพระองค์ท่านเนี่ยประพันธ์พระนามของพระโอรสธิดาของพระองค์ท่านนะเป็นโครง45นะ แต่อย่างในเล่มเนี่ยจะบอกยกตัวอย่างนี่คือระดับที่5ชายวันที่5คือวิทยากรวิชาเชี่ยวชาญศาสตร์รับมาดผู้ชื่อจากหลักวงมหามาตย์สมพ่อ เพียร หนักรักจากผู้ชอบใช้ไหนดีอันนี้พระองค์ท่านเนี่ยต่อมาได้เป็นกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์นะฮะเพราะพระธิดาของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะมีอีก2องค์นะฮะที่ได้สถาปนานะฮะ ก็มีพระนางเธอลักษมีลาวัณกับพระองค์เจ้าวรภาภรณ์นะฮะซึ่งได้รับการสถาปนาจากหม่อมเจ้าเป็นพระองค์เจ้านะครับและสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำและเป็นที่แพร่หลายชื่นชมเป็นที่นิยมมากในยุคนั้นคือการตั้งคณะละครนะฮะ ที่มีชื่อเสียงมากๆในยุคสมัยรัชกาลที่5คือคณะละครปรีดาลัยแล้วก็มีโรงละครอยู่ที่แพร่งสรรพศาสตร์นะฮะแล้วก็บางทีไปแสดงอยู่ในพระบรมมหาราชวังด้วยนะรัชกาลที่5ตรัสว่าเธอทำให้ชาววังคลั่งละครเสีย หมดแล้วหมายความว่า ละครที่กรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ซึ่งท่าน ตั้งขึ้นมาเป็นที่นิยมของในยุคนั้นมากนะฮะแล้วก็เป็นที่คลั่งไคล้ของคนในวังและคนทั่วไปด้วยและรัชกาลที่5กับรัชกาลที่6ซึ่งตอนนั้นยัง เป็นพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยเคยไปชมละครที่โรงละครปรีดาลัยตั้งหลายครั้งนะฮะมีบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็การเล่นละครครั้งหนึ่งเนี่ยมีรายได้เข้ามานะถ้าเป็นละครธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะได้มารอบละ 2,000 บาทคิดดูแล้วกันเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อน 2,000 บาทเนี่ยเยอะมากนะฮะเป็นเงินเยอะมากนะฮะแล้วก็ ถ้าละครเรื่องไหนที่มีชื่อเสียงมีคนนิยมก็ได้ถึง 2,500 บาทแล้วสำหรับที่นั่งที่อยู่ ในโรงละครปรีดาลัยเนี่ยประมาณสัก500ที่นั่งนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเต็มและเกือบเต็มทั้งแทบจะทุกรอบนะฮะก็ถือว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งการละครร้องของไทย ในยุคแรกๆเลยนะฮะซึ่งยุคนี้ละครร้องที่แทบจะเรียกว่าไม่มีเพราะมันมี ยุคหลังก็มีหนังโรงภาพยนตร์อะไรพวกนี้ขึ้นมานะฮะละครพวกนี้ก็เสื่อมถอยหายลงไปนะครับสำหรับโรงละครปรีดาลัยเนี่ยเปิดอยู่ที่แพร่งนรานะฮะซึ่งเป็นสถานที่ตั้งวังของพระองค์ท่านนะฮะมี คณะละครเนี่ยชื่อคณะละคร หลวงนรมิตรนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดของละครเวทีหลายๆวงเลยยกตัวอย่างปราโมทไทยวิไลกรุงปราโมทเมืองประเทืองไทยสำหรับผลงานในการประพันธ์ ต่างๆเนี่ยทรงมีพระนิพนธ์อะไรต่างๆเนี่ยพระองค์ท่านใช้นามแฝงครับเป็นพระองค์แรกในบ้านเราที่ใช้นามแฝงนะครับ อย่างเช่นนามแฝงว่าประเสริฐอักษรนะฮะแล้วก็ กอไกรฤทธิ์ พระศรีนะฮะเรื่องที่ท่านมีชื่อเสียงมากอีกเรื่องนึงคืออลับราตรีซึ่งแปลมาจากหนังสืออลับเรื่องพันเอ็ดราตรีนะฮะ 1001 Night นะฮะซึ่งกล่าวถึงเรื่องที่ฟาโรห์หรือกษัตริย์ของอียิปต์เนี่ยต้องการมีมเหสีแต่ว่าถ้าองค์ไหนไม่ถูกใจก็อยู่ได้คืนเดียวแล้วรุ่งขึ้นก็ประหารเลยแต่มีองค์หนึ่งซึ่งสามารถที่จะ อยู่ได้ถึง1,001ราตรี1,001ก็คือ1,001นะ1,001ราตรีซึ่งแต่ละคืนเนี่ยพระนางทั้งองค์เนี่ยก็เล่านิทานต่างๆให้ฟาโรห์ท่านได้ฟังนะ ฟาโรห์ท่านก็ติดตามฟังแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแต่ละเรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสนุกนะฮะนั้นฟาโรห์ก็ติดเรื่องนี้จนกระทั่งครบ 1,000 ราตรีก็ได้เป็นพระราชินีนะฮะก็สำเร็จตอน1,001ราตรีนะผมบอกเป็นเรื่องที่คลาสสิกมากนะฮะโรแมนติกด้วยฮะสำหรับเหรียญนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระรูปรัชกาลที่4ฮะลองสังเกตดูว่า เหรียญของท่านใดๆเนี่ยจะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปของท่านนั้นนะฮะยกตัวอย่างถ้าเป็นรูปของคนในโอกาสครบ60 ปีก็จะเป็นหน้าของท่านนั้นนะฮะแต่ว่ากรมพระนราธิปเนี่ยคำนึงถึงบรรพบุรุษนะคือพระราชบิดาคือรัชกาลที่4นะฮะก็เอารูปรัชกาลที่4มาไว้เป็นหน้าเหรียญนะฮะแล้วก็ต้องบอกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญแรกๆที่มีพระรูปรัชกาลที่4อยู่บนเหรียญนะฮะเหรียญแรกสุดจริงๆเนี่ย เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สมัยรัชกาลที่4นะฮะซึ่งรัชกาลที่4ทำขึ้นนะฮะเพื่อไปถวายจักรพรรดินโปเลียนที่3ที่กรุงฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเป็นเครื่องราชนะทำด้วยทองคำแล้วก็ลงยาแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีพระรูปรัชกาลที่4นะแต่เป็นช่างฝีมือช่างแบบไทยส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปช้างนะฮะแล้วก็ มีดาราประกอบกับดารานพรัตน์ซึ่งเป็นดารานพรัตน์ ยุครัชกาลที่4เนี่ยแต่ว่ามีเพิ่มลวดลายมีเพิ่มรัศมีแฉกใหญ่ขึ้นไปใส่เพชรประกอบไปอีกมากนะฮะซึ่งถึงวันนี้อยู่ที่ราชวังฟงเทนโบรฝรั่งเศสนะฮะกับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเลขแรกของที่มีรูปพระรูปรัชกาลที่4นะฮะมีตัวอักษรนะบอกว่าพระจอมเกล้า เทียนมหาราช จอมเกล้าก็คือรัชกาลที่ 4เทียนก็คือนักปราชญ์ มหาราชคือพระมหาราชซึ่งผู้เป็นนักปราชญ์ซึ่งพวกเราก็รู้กันอยู่ว่ารัชกาลที่ 4เนี่ยท่านอัจฉริยะทางด้านคำการคำนวณทางด้านโหราศาสตร์นะฮะคำนวณปฏิทินคำนวณการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยจนท่านสามารถที่จะไปคำนวณนะฮะสุริยปราคาเต็มดวงที่ว่ากอประจวบคีรีขันธ์เดือนสิงหาคมปี 2411 นะฮะแล้วด้านหลังเหรียญนะฮะจะมีข้อความบอกงานว่าเทวพลีนะฮะและผู้ปราศาสตร์ชีวิตและวุฒิกรมนราธิปเมื่ออายุ 60 ปี พ.ศ. 2464 ดูจากฟอนต์อันนี้แล้วเนี่ยซึ่งไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครนะน่าจะ เป็นฝีมือการออกแบบของหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรกฤดากรนะฮะซึ่งเป็นช่างอีกองค์หนึ่งซึ่งมีความสามารถในการเขียนแบบเขียนการ์ตูนเขียนออกแบบอะไรเครื่องหมายอะไรต่างๆนะฮะอันนี้เป็นเหรียญตอนที่พระองค์ท่านพระชนมายุ 60 พรรษาสำหรับเหรียญของพระองค์ท่านมีอีกเหรียญนะฮะ คือเหรียญเนี้ยทำเป็นรูปอาร์มรูปโล่นะฮะแล้วก็มีพระรูปของพระองค์ท่านตอนหนุ่มกับตอนชรานะฮะมีพระรูปคู่กันแต่เป็นพระองค์เดียวกันฮะด้านล่างเนี่ยจะมีตัวอักษรบอกว่ากรมพระนราธิปประสูติ 2404 ชรา 2472 ซึ่งตอนนั้นพระองค์มีพระชนมายุ 68 พรรษานะครับเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 56 ของรัชกาลที่ 4 นะครับกับเจ้าจอมมาดาเขียนประสูติเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2404 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2474 นะครับพระชนมายุประมาณ 70 พรรษานะครับส่วนด้านหลังของเหรียญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ตาประจำพระองค์ท่านนะฮะส่วนในงานที่พระองค์พระชนมายุครบ 60 พรรษาเนี่ยก็จะทำเหรียญขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะฮะ รูปพระราชทานผู้ที่มาร่วมงานนะฮะ สำหรับพระสงฆ์ในพระองค์ท่านก็ทำพัดรองเป็นพระรูปของพระองค์ท่านนะฮะแล้วก็ที่นมพัดเนี่ยมีกาประจำพระองค์นะครับที่รอบขอบด้านหน้าเนี่ยก็มีชนมายุสมมงคลนะฮะ กรมพระนราธิป ครบ 60 ปีพ.ศ. 2464 นะฮะซึ่งเป็นของที่พระราชทานกับพระสงฆ์ที่มาสวดในงานพระชนมายุสมมงคลของพระองค์ท่านนะฮะอันนี้เป็นกาอาร์มของพระองค์ท่านจะมีรูปลักษณะเป็นอาร์มน่าจะเป็นหม่อมเจ้าประวิตร สมสายเป็นผู้ออกแบบนะครับดูจากฝีมือดูจากฟอนต์อะไรต่างๆแล้วนะครับพระองค์ท่านในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยพระองค์ท่านไปประทับที่ชะอำนะฮะชาวบ้านแถบชะอำนี่ก็เลือกท่านให้ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะพระองค์ท่านเนี่ยที่พระองค์ท่านชอบทางด้านการละครเนี่ยมีเรื่องเล่ากันว่าตอนสมัยรัชกาลที่ 5เสด็จประพาสมลายูอะไรพวกนี้พระองค์ท่านก็ตามเสด็จด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูละครของมลายู จะมีลักษณะกำแบลักษณะซึ่งเป็นสไตล์ของอินโดมาเลนะฮะคนก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นพระองค์ท่านเอาแบบจากละครมาลายู มาเป็นละครร้องของไทยนะจริงๆจะมีอีกกระแสหนึ่งบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยเอาละครร้องเนี่ยมาจากทางยุโรปทางอังกฤษอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาอันนี้เป็นสองกระแสที่ว่ากันไปนะสำหรับวังวรวรรณเนี่ยเป็นวังที่มีชีวิตที่มีความสุขมากนะแล้วก็จะมีการเสวนาจะมีการคุยกันแล้วก็ผู้คนอยู่ในวังเนี่ยก็จะมีความรู้โต้ตอบอะไรกันมีชาวหวายพริบปริพานมากนะอย่างพระนางเธอรัศมีระวันพระองค์ท่านก็เก่งทางด้าน ประพันธ์ บทกลอนอะไรต่างๆด้วยนะครับสำหรับข้อมูลอะไรทั้งหลายพวกนี้นะฮะก็ได้จากหนังสือหลายๆเล่มนะฮะโดยเฉพาะเล่มเนี้ย ศิลปากร เดือนพฤศจิกาปี 2013 จะบรรยายประวัติของพระองค์ท่านไว้ละเอียดมากนะฮะในเล่มนี้นะครับต้องบอกว่าหนังสือ ที่เรามีค้นคว้ากันมาเนี่ย เป็นแหล่งของข้อมูลอย่างดีนะครับเป็นสิ่งที่ให้ความรู้กับพวกเราเยอะแยะเราก็เอาความรู้จากที่เราได้ค้นคว้าต่างๆมานะแล้วก็มาเผยแพร่กันครับ สนุกดีนะฮะถ้าเล่นเหรียญแล้วมันไม่มีความรู้อะไรพวกนี้นะเหรียญพวกนี้มันก็จะเป็นแค่ก้อนโลหะ สักอย่างอะไรกันไม่รู้ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าเป็นไงเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเราสมมติว่าเรารู้เรื่องราวของเหรียญเหล่านี้ รู้ถึงประวัติขององค์ท่านเหล่านี้ เราจะมีความรู้แล้วก็มีความชอบของแล้วก็อย่างฝรั่งเนี่ยต่างชาติเขาจะเรียกว่า art appreciation นะฮะคือหมายว่ายกตัวอย่างเนี่ยพวกเพลงคลาสสิกเนี่ยบางทีเราฟังไม่รู้เรื่องอะ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเบื้องหลังของเพลงเหล่านี้ใครเป็นคนแต่งบีโธเฟนมาแต่งหรือว่าบาร์เบิร์กอะไรพวกนี้มาแต่งเนี่ย เราจะทำให้เราจะชื่นชมกับผลงานนี้มากขึ้นนะแล้วก็เราสามารถจะอินกับศิลปะแขนงหนึ่งของโลก ซึ่งก็คือบทเพลงอะไรพวกนี้นะเป็นคลาสสิกเลยว่าลักษณะเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราชื่นชอบชื่นชมกับสิ่งสะสมของเราที่มีอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันคนที่สะสมต่างๆเนี่ย ของเหรียญของธนบัตรของสารพัดทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีความรู้ถ้าเรารู้เบื้องหลัง มันจะสนุกมากจริงๆนะนำเสนอไว้ครับ
แนะนำหนังสือที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณ800 กว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่ สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่ 9 นะครับที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในการครองราชย์นะครับเป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับ800 กว่ารายการนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาจิตวิญญาณของแต่ละเหรียญนะซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับ ซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆ โดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้ แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็น encyclopedia ได้นะครับ ในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับ ขอเชิญท่านที่สนใจนะครับ มาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ